สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้ามาสู่ช่องของเรานะคะ Lady จะขึ้นตรงนี้ อ่าวันนี้นะคะก็เราจะไม่ได้มา react อะไรนะทุกคน แต่ว่าเราจะมา จะมา เปิดกรูโทรศัพท์นะคะใช้คำว่ากรูได้ไหม เปิดรูปที่เอ่อเป็นหยิ่นวอร์นะคะ ที่เราคิดว่าเป็นแบบ the best ที่สุดแบบ ห้าอันดับที่แบบว่าประทับใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าแล้วแต่ละสไตล์ใช่ไหมล่ะทุกคน แต่ก็ดูก่อนว่าเยอะขนาดไหนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ แต่รูปที่เรารู้สึกว่า เอาเอาแนวไหนก่อนดีนะ เอาเป็น แนว อืม โอ้ย โทรศัพท์ก็จะช้าๆหน่อยนะทุกคน ไม่ตายเถอะ คือก็ไม่ได้มีแค่แบบรูปพี่วอหรอกทุกคน เอ้ย คือรูปเยอะมาก แต่ส่วนมากไม่ใช่รูปตัวเองนะ <laughs> คือแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบเข้าใจอะเนาะ อืม แต่รูปคู่ที่เราชอบคือรูปนี้นะ เห็นไหมทุกคน ไอ้ นี่ คือรูปนี้โฟกัสหน่อยเถอะ ขอร้องโฟกัสหน่อย นี่มีเครดิตด้วยนะ คือรูปนี้รูปที่แบบว่า เป็นงานที่เขาจัดให้วันเกิดพี่วอใช่ไหม แล้วก็หยิ่นไปเซอร์ไพรส์ คือแบบงานวันนั้นคือแบบเท่าที่เราเห็นนะ คือพี่วอแบบว่า คือตอนแต่งหน้าก็หน้าบูดมากอะทุกคน แล้วแบบว่า คือไม่รู้แบบ คือเขาคงคิดถึงหยิ่นอะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วพอแบบพอหยิ่นมาคือแบบหน้าตานางแบบว่ามีความสุขมากอะ แล้วคือแบบจังหวะที่แบบเหมือนแบบอยากให้หยิ่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออถามทีมงานอะไรเงี้ย อืมเขาก็แบบเฮ้ยอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าหยิ่นก็แบบว่าไปกอดพี่วออะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจเนาะแบบ มันดีอะ คือมันทำให้เรารู้สึกตอนนั้นว่าแบบ พี่วอคือขาดหยิ่นไม่ได้อะ จริงๆ อันนี้ไม่ได้มโนนะ คือความจริง ใครก็รู้ถูกไหม เราจะไม่บอกอะไรนะ คือ ที่แบบว่ามีทีมใช่ไหม ขึ้นเลย หยิ่นชอบกอดกับทีมวอชอบกอด ทุกคนคิดว่าเราเลือกอะไร เราอะอยู่ทีมวอชอบกอดนะ เหตุผลคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือพี่วอเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงถูกไหม แล้วเขาอะไม่ใช่คนที่จะแบบว่าเปิดรับใครง่ายๆอะหรือจะสนิทใจกับใครง่ายๆ เพราะขนาดตอนที่เขารู้ว่าเขาอะจะได้เล่นคู่กับหยิ่นอะเขายังไม่ follow ไอ จี กันเลย คือพี่วอยังไม่ follow ไอ จี หยิ่นเลยอะ จนแบบที่เราไปอ่านมาจากนิตยสารอันนึงนะที่เราไปเห็นมาก็ต้องขอบคุณคนที่แบ่งปันให้กับเราได้อ่านด้วยนะคะ ก็คือเขาอ่ะเหมือนพี่วอบอกประมาณว่า เขาอะมาถามคือหยินอะมาถามพี่วอว่าแฟนคลับต้องการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขอมาแบบนี้เราควรทำยังไงหรอพี่อะไรเงี้ยเออแล้วพี่วอก็เลยบอกว่าคือเราเป็นนักแสดงคือหน้าที่ของเราคือการแสดงถ้าอย่างอื่นอะมันก็ปล่อยเป็นแบบธรรมชาติไปเลยอะไรเงี้ย เออเราทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พออะไรเงี้ยแล้วในจุดนั้นอะพี่วอก็บอกว่าพี่วอประทับใจในตัวหยินมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือการที่เขามีความคิดว่าไอ้คนเนี้ยใช้ได้แสดงว่าไอ้คนเนี้ยคือต้องเข้าใจคือต้องแบบ คือต้องทำอะไรสักอย่างที่พี่วอประทับใจแล้วไง คือแบบไม่งั้นน่ะนางไม่มีทางแบบ follow ไอ จี กลับคือแบบว่าเขาต้องมีอะไรที่แบบคลิกได้ คือเราก็เลยรู้สึกว่าพี่วอชอบกอด และรู้สึกว่าช่วงนี้จะขี้อ้อนเป็นพิเศษมาก คือก็ไม่รู้หรอกว่าแบบว่าพี่วอชอบก่อนจริงไหมแต่เราอยู่ทีมพี่วอชอบก่อน ถ้าใครอยู่ทีมพี่วอชอบก่อนนะ คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยเราเห็นด้วยมากๆมากๆแต่ถ้าใครอยู่ทีมหยินชอบก่อนเราก็ไม่ได้เถียงว่าหยินชอบก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็รู้กันสองคนมันเป็นนามธรรมที่เขารู้กันสองคนถูกไหมทุกคน ก็แล้วแต่ใครจะคิดว่าใครชอบใครก่อนแต่สำหรับเราเราคิดว่าพี่วอชอบก่อน นะจ๊ะอ่ะต่อไปรูปต่อไป <laughs> อาการหนักอยู่นะทุกคน อืม นี่รูปนี้ เห็นไหมอีกอะ ไม่โฟกัสอีกแล้วทุกคนเอ๋ย เดินเดินนี่คือรูปที่เขาไปถ่ายรายการของทูใช่ไหมที่แบบว่าไปสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบพี่วอพี่วอเหมือนเป็นมิตรกับ กับแบบว่า กับสัตว์ทุกชนิดอะทุกคนเข้าใจไหมคือแบบ รู้จักทุกอย่างแล้วแบบว่าคือเล่นได้กับทุกอย่างอะซึ่งแตกต่างจากหยินมากคือแบบจะกรี๊ดทุกเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบพี่วอเป็นแบบว่าคนที่ปกป้องหยินได้อะไรเงี้ย กับไม่ว่าจะเป็นใบไม้สัตว์หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นอะไรที่ทำให้พ่อตกใจอ่ะคือพี่วอสามารถปกป้องหยินได้เสมอ คือแบบพี่วอคือแบบ เยี่ยม แล้วเรารู้สึกว่า คือเราก็อิจฉาลิงอยู่นะ <laughs> คือแบบน้อง น้องทำไมน้องทำไมแบบว่า น่ารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ดีเทปนี้ก็คือดีนะทุกคนเราดูไปแล้วเราก็เลยไม่ได้ทำ react นะจ๊ะ แล้วก็ทุกคน อยู่ไหนยัง ไปจูดู นี่รูปตอนพี่วอรับปริญญา เต้ดี น่ารักไหม อ้าวนี่ ดูดีดูเขาสิ ดูเขาสิดูเขาคนนี้สิ เราอะคือมันมีจุดหนึ่งเว้ยทุกคนที่แบบว่า เรารู้สึกว่า มีความรู้สึกท้อกับอะไรสักอย่างใน ในตัวเองนี่แหละ เออ เกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วแบบว่า เราก็เปิดไปดู TikTok TikTok หนึ่งใช่ไหม แล้วเขาอะก็แบบว่าใส่เพลงอะไรไม่รู้เราจำไม่ได้นะ แล้วก็แบบว่าเป็นรูปที่พี่วอแบบเป็นเซ็นรับปริญญาของพี่วอทั้งหมดเลยอะ คือก็ไม่รู้หรอกว่าทั้งหมดมีเยอะขนาดไหน แต่เท่าที่เราเห็นมันก็เยอะ แล้วเราก็ดูไปใช่ไหม แล้วจังหวะที่แบบเราเห็นเขาแบบว่ามีใบปริญญาอะไรเงี้ย น้ำตาไหลอะ <laughs> คือไม่รู้ว่าไหลทำไม คือแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตคนหนึ่งมันแบบ การประสบความสำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดเรานะ คือไม่ใช่บอกว่าการรับปริญญาแล้วแบบว่ามันคือแบบความสำเร็จที่สุดอะไรอย่างเงี้ยของชีวิตนะ แต่หมายความว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตที่แบบจะไปเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว คือแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน กว่าจะเรียนจบ กว่าจะแบบไปทำงานอะไรเงี้ย คือถ้าสมมติว่าคุณมาท้อกับเรื่องแค่แบบว่า เรื่องการเรียนแล้วแบบว่าคุณไม่มีทางสู้กับงานข้างนอกได้แน่ๆ เพราะแบบ มันมีอะไรที่แบบว่ามากกว่าที่เราแบบเจออะ คือ ไม่รู้การการดู TikTok อันนั้นทำให้เราคิดอะไรได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วคือแบบเหมือนเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันดีเนาะ การที่การที่คนเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วแบบว่า ได้รับปริญญาในในแขนงที่ตัวเองแบบหลงรักอะไรเงี้ย เออ พอดูไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจแทนเขาเนาะที่เขาได้แบบ ก้าวก้าวไปในแต่ละปีอะด้วยความสุขที่เขาอยากจะทำจริงๆอะ เออ มันเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากอะ เออ จุดนี้นะ พูดคำว่าเออไปกี่ครั้ง <laughs> ไม่เกี่ยว ก็คือแบบชอบมากนะทุกคน อ่ะ <laughs> นี่ แล้วความคุณอานันต์นะนะ มาดูถึงรูปหยินบ้างไหมทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ขอหารูปหยินแป๊บ ถ้าเกิดว่าเราเอารูปใครมาโชว์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ รูปด้วยนะคะ ก็คือขอบคุณทุกคน <laughs> ทุกรูปเลย คือเป็น เป็นอะไรที่แบบ ถ้าไม่มีรูปก็คือเราก็จะไม่ได้แบบว่ามีเขาอยู่ในความทรงจำ แต่เขาอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้ว แต่ว่าแบบว่าเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นก็คือการมีรูปขึ้นก็คือแบบว่า ทำให้เรานึกถึงว่าเหตุการณ์เหตุการณ์นี้คือเขาไปที่ไหนอะไรยังไง คือเป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบว่าออซ่ามาก แล้วคือแฟนคลับหยิ่นวอร์คือถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็วาดรูปสวยมาก คือมีอะไรที่มันไม่มากบ้างไหมทุกคน คือมัน perfect ไปหมด ใครเขาจะยอด้อมตัวเองขนาดนี้ได้ คือเรานี่แหละ เราคนเดียวเลย ก็ด้อมดีปะ ก็ต้องยอปะทุกคน อ่ะ รูปหยินทำไมหานานจังเลยเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน ใกล้แล้วจ้า นี่ความคุณอานันท์ ทุกคนดูคุณอานันต์สิ มันไม่เห็นอีกแล้ว นี่ คือเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของหยิ่นอะคือเป็นคนที่แบบว่าเวลาหัวเราะหรือเวลายิ้มอะตาจะแบบว่าอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคือตายิ้มอะทุกคนมันคือความหมายของคำว่าไม่ใช่ยิ้มแค่ปากอะไม่ใช่ยิ้มแค่รอยยิ้มแต่มันยิ้มไปทั้งแบบใบหน้าและดวงตาอย่างเงี้ย เออแล้วคือความแบบว่า ความใส่เสื้อสีดำอะก็คือไม่ไหวเด้อสีดำกับสีขาวล้วนไม่ไหวจริงๆกับคุณอนันต์ คือแบบว่าสุดยอดมาก คือพ่อเป็นคนที่แบบ คือทำให้เราคีปคู่อะทุกคนเข้าใจไหมคือตอนแรกอะคือสมมติว่าถ้าเราชอบใครใช่ไหมเมนใครเงี้ยเราก็จะแบบว่ารักคนนั้นมากๆแบบคือไม่ใช่ว่าเราไม่สนับสนุนคู่เขานะคือเราก็สนับสนุนแต่ว่าจะไม่ได้แบบว่าคีปคู่ขนาดนั้นเออก็จะหลงเมนตัวเองมากๆแต่ว่าคุณอนันต์คือบุคคลที่แบบละเว้นซึ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ที่เราไปไปเห็นเขานะ คือแบบว่าขนาดพี่วอแบบเดินไปเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ควรกวนพี่วอเพราะแบบพี่วอแบบว่าพบปะผู้คนมากมายอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่ห่างๆแล้วก็ยืนมองเขาแต่พอแบบพอเห็นคุณพ่อนะคะคุณอานันต์เดินมาเท่านั้นแหละคือยืนอย่างเงี้ย แล้วก็แบบนิ่งไปเลยแล้วก็แบบ คือแบบจุดโฟกัสคือแบบว่า คือมองคุณอนันต์แบบ ไม่คลาดสายตาเลยอะทุกคนคือแบบ คือเจอพี่วอตื่นเต้นมากแบบใจสั่น แต่เจอคุณอนันต์มันแบบ มันวูบไปอะทุกคนแบบ คือเขาอะ พ่อคือคนที่แบบว่ามีออร่าอบอุ่นนะทุกคนแบบครอบอยู่บนตัวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตไหมหรือทุกคนเป็นไหมนะแต่เราแค่รู้สึกว่าพอเราแบบได้เห็นเขาหรือได้แบบใกล้เขานิดนึงอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบทำไมมีความอบอุ่นสูงขนาดนี้ทั้งๆที่แบบไม่ได้คุยอะไรเลยนะแต่แค่แบบมองผ่านสายตาเรายังสัมผัสได้ว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้อบอุ่นมากอะ ซึ่งแบบไม่ได้อวยพ่อเลยแต่มันคือความจริงอะ ความจริงที่เราไปสัมผัสด้วยตัวเองคือเราไม่ได้หลงเขาด้วยนะแต่เราแบบ เราไม่มีทางหลงเขาเพราะว่าเราเมนพี่วอทุกคนเข้าใจไหมคือเราก็ต้องคีป คีปเมนเรา แต่เราแบบหวั่นไหวกับหยิ่น ก็แสดงว่าเขาก็ดวงสมพงษ์กัน คือ เขาควรคู่กัน <laughs> เกี่ยวไหม คือไม่รู้แต่เราขอยืนยันฟันธงว่าพ่อเป็นคนที่อบอุ่นทางข้างนอกและข้างในมากคือแบบ ในใจเขาต้องอบอุ่นมากอะไม่งั้นรังสีความอบอุ่นเขาจะไม่ออกมาขนาดนั้นอะ เอออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวแคร์คนอื่นแบบคือเขาจะไม่ใช่คนแบบว่าจ้อแจ๊อะไรขนาดนั้นอะแต่การกระทำเขาหรือว่าสิ่งแวดล้อมอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราแบบสังเกตได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบใส่ใจเก่งมากแล้วแบบว่า น่าอยู่ใกล้เนาะคนแบบนี้อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยอืม คือแบบเป็นคนที่สังเกตสังเกตจริงๆทุกคน ถ้าทุกคนแบบลองไปหาคลิปแบบว่าหยิ่นวอร์คลิปไหนก็ได้ ทุกคนลองแบบลองนั่งดูแบบว่าลองนั่งดูปฏิกิริยาของคุณอานันท์ที่แบบว่าส่งสายตามองพี่วอหรือแบบบริบทอะไรก็ตามที่แบบเขาทำให้กันอะทุกคนจะสังเกตว่าคุณอานันท์คือคนที่แบบว่ายึดพี่วอเป็นหลักอะอะไรที่แบบบริการพี่วอได้และทำให้พี่วอแบบสะดวกสบายเขาจะทำเป็นอันดับแรกจริงๆคือพี่วอต้องแบบต้องสวยขนาดไหนอะที่แบบว่ามีคุณอานันท์อยู่ข้างๆกายอย่างเงี้ย เอาละเริ่มละ เริ่มหลงเมนละ <laughs> โอเคทุกคนไปต่อรูปต่อไป คือแบบ อันนี้แค่รู้สึกว่าแบบว่า คือมัน คือไม่รู้ว่าทุกคนแบบ จะมีใครบอกว่า ชอบรูปนี้เหมือนเราไหมนะแต่รูปนี้คือแบบ the best สำหรับเรา best the best the best best มาก <laughs> คือรูปนี้ทุกคน ขอบคุณคนถ่ายมากนะคะ เครดิตคนขายอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่อยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ชื่อเขาอยู่ตรงนี้นะ เครดิตคนขายนะ สีดำตรงนี้ นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นมือใครเปล่า อันนี้คือถ้าเราทายจากตรงนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นมือของคุณอนันต์ อันนี้เป็นมือของพี่วอหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้เราเดา คือแบบเป็นงานที่ที่เหมือนกับแบบว่าเขาไปซ้อมใช่ไหมล่ะ ไปซ้อมแล้วทีนี้แบบว่า มันก็มีแบบจับมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคือแบบ คือเห็นแค่มือก็รู้สึกว่าแบบ ดีมาก <laughs> อาการหนักอะทุกคน อาการหนักมากเลย แต่ก็รู้สึกว่ามันดีอะมันอบอุ่นน่ะ อืม คนเรามันต้องอยู่ใกล้กับคนแบบเนี้ย มันถึงจะแบบรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้ทำอะไร ทำงานร่วมกัน หรือว่าแบบใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างงี้ไหม มโนแล้วหนึ่ง <laughs> น่ารัก น่ารักมากเวอร์ นี่เราบอกเลยว่าคุณอนันต์อะเหมาะกับการใส่เสื้อดำมาก แมสดำ ให้เครดิตด้วยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณเจ้าของภาพด้วยค่ะ ทุกคนดูดีด้านข้าง ด้านข้างของพ่อคือแบบว่า ไม่ไหวแล้วปะ คือดีมาก ดีมากจริงๆ คือเรารู้สึกว่าการที่ แล้วก็อีกอย่างนะ พี่วอ ถ้าพูดถึงพี่วอนะ ใครจะบอกว่ารูปขาวดำแบบว่า รูปขาวดำเนี่ยไม่รอดนะ คือมันไม่มีคำนั้นสำหรับพี่วอ คือขาวดำก็รอดจ้ะ ดูขาวดำ เอาอะไรมาไม่ดีก่อน ดีมาก ดีมากแม่ <laughs> หลงเมนเวอร์ นี่แน่ ความพี่วอก็คือแบบ นี่รู้วิศวะป้าทุกคน ความเป็นพ่อ เราชอบด้านข้างพ่อมากแบบ อือหือ คุณอานันท์ เกินไป เกินเหตุเกินผล เกินเรื่องเกินราวอะค่ะ ดี ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลย นอกจากคำว่าดีมาก ถึงมากที่สุด <laughs> นี่เราชอบเราชอบประโยคนึงของพี่วอมาก คือคำว่าความสุขนั้นแสนสามัญ เวลาที่พี่วออวยพรหรืออะไรสักอย่างอ่ะพี่วอจะเริ่มจากการที่คนคนนั้นต้องมีความสุขก่อน สิ่งหนึ่งในชีวิตเราคือเราต้องมีความสุขและตามด้วยสุขภาพ คือแบบว่ามันมันเป็นสิ่งที่จริงนะทุกคน คือมันยากมากเลยเว้ยที่แบบเราจะใช้ชีวิตอะไรสักอย่างที่เราได้ทำแบบในสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากทำแล้วมันมีความสุขกับเรา คือสมมุตินะ ถ้าเราทำสิ่งนั้นด้วยความที่เราไม่ได้รักมัน และเราไม่ได้มีความสุขกับมันอะเราทำไปเพราะว่าเราต้องทำแล้วเราถูกบังคับให้ทำมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราแบบว่าทำไปงั้นๆอะแล้วก็แบบทำไปเพื่อให้มันผ่านไป มันไม่ได้ลึกซึ้งหรือมันไม่ได้แบบเก็บเกี่ยวอะไรจากมันอะเออ แต่ถ้าสิ่งนั้นอะมันยากต่อให้มันยากนะ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขอะเราจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ต่อให้มันเหนื่อยแต่มันมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ย อืม ชีวิตมันคุ้มที่จะแบบว่าทำสิ่งเนี้ยแล้วมันมีความสุข นี่คือสิ่งที่เราได้จากข้อความนี้นะ คือไม่รู้ว่าความหมายแบบในความหมายของพี่วอ พี่วอจะแปลไปแบบแบบไหน แต่สำหรับเราอะเรามองได้แบบนี้ อืม แล้วก็นะทุกคน เสียงสองมาเวอร์ เราขอ เดี๋ยวขอรูปพี่วออีกรูปได้ไหม เดี๋ยวจะคลั่งรักคุณอนันต์เกินไปละ อ่าอ่าพี่วอรูปไหนดี รูปนี้ดีกว่า รูปแบบน่ารักไหมทุกคน ดูดิ พี่วอตะมุตะมิมาก ความพี่วอก็คือแบบว่า ไม่ชัดอะ <laughs> ไม่ชัดรูปไม่ชัด ไม่ใช่โฟกัสโทรศัพท์ไม่ชัด อ่าทุกคน คือแบบว่าน่ารักมากทุกคน เสื้อยืดเกงยีน รอดแบบไม่มีอะไรกั้น คือแบบว่าดีมาก คือพี่วอเนี่ย คือแค่ใส่เสื้อยืดหรืออะไรก็แบบ ก็คือดีแล้วทุกคน ถ้าเราเล่า <laughs> ดูเวียนมาก อ่ะ แล้วจากรูปที่เราแบบทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะ ที่เราแบบเปิดให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือรูปที่เราชอบที่สุด ให้ทายกันเลยว่าคือรูปไหน หนึ่ง สอง สาม นั่นก็คือรูป รูปมือนั่นเอง <laughs> รูปมือที่เราซูมให้ทุกคนดูว่าเป็นมือของหยิ่นแล้วก็เป็นมือของพี่วอ คือแบบว่ามันอบอุ่นอะ ต่อให้เราไม่เห็นหน้าว่าที่คนคนนี้เป็นใคร ถึงแบบด้อมอื่นมาเห็นอะไรเงี้ย แต่การที่แบบว่ามันมีแบบจับมืออย่างเงี้ย มันคืออบอุ่นนะทุกคน ใครก็ต้องรู้ป้าว่าฟิลแฟน <laughs> คือเราคลั่งรักมากอะ ก็แบบว่า ถ้าใครแบบว่าคลั่งรักเท่าเราหรือแบบว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเกินจริงหรือว่าแบบหรือว่าทุกคนแบบว่ารู้สึกว่ามันอินขนาดนี้ไหม ก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องของเราได้นะคะ ก็มาพูดคุยกันได้นะทุกคน ชาวหมูยอ หรือว่าแบบจะเป็นด้อมไหนก็ตามที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ ก็คือสามารถแชร์อะไรประสบการณ์อะไรต่อกันได้ คือเรามีความรู้สึกว่า เขาอะบางอย่างอะที่เขาให้แบบ ข้อความอะไรก็ตามที่มันแบบมันเป็นเล็กๆใช่ไหมแต่มันแบบมัน respect ในใจเราอะมันมันมีความหมายสำหรับคนคนหนึ่งนะที่แบบว่าได้อ่านหรือว่าได้ฟังเรื่องราวอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย อืมเราเคยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยข้อความบางข้อความแบบ ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า บางอย่างอะเราได้เรียนรู้จากข้อความข้อความนั้นนะทุกคนแบบ สมมติว่าเออ คือเราอะเราเคยแบบว่าเคยเอาไป present งานใช่ไหมแล้วแบบว่า ก็คือแบบ การไป present เรื่องที่เราแบบเราชอบมากๆเนี่ยเราก็จะมีความสุขในการเล่าเออมันคือมีความสุขแล้วพอเราเล่าปุ๊บเราก็รู้สึกว่าคนฟังเหมือนมีความสุขกับเราแล้วแบบแล้ว อาจารย์เขาก็จะให้แบบคอมเมนต์เป็นข้อความใช่ไหมว่าแบบว่าเออ รู้สึกยังไงกับคนนี้อะไรเงี้ยเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราอ่านแล้วเราเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นมีความสุขกับสิ่งที่เราถ่ายทอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ยอืม คือการได้เห็นคนยิ้มการได้เห็นคนมีความสุขไปกับสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แบบว่าเออเป็นความสุขเล็กๆให้เราอะไรอย่างเงี้ย อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบว่าเราพูดคุยกันหรือแบบว่ามีข้อความอะไรที่แบบว่าถึงกันหรือแบบได้สื่อกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีความหมายมากจริงๆทุกคน ก็ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากแบ่งปันให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์ หรือว่าใครอยากติดตามช่องเราแล้วก็ไม่พลาดคลิปเรานะคะก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะติ๊ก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  ก็อารมณ์แบบคือถ้าสมมติว่าได้ถ่ายคลิปใช่ไหมทุกคนก็คือแบบก็จะอัดรัวๆเลยคือจะแบบว่า ไม่มีแบบหยุดพักคือถ้าวันไหนแบบอยากถ่ายก็คือถ่ายรวดเดียวเลย <laughs> คือแบบ งงไหมไม่งงเนาะ วันนี้เราว่าเราอาการหนัก ก็ยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ หวังว่าจะอยู่กับเราไปนานๆนะจ๊ะถ้าอยากให้ react อะไรหรือว่าอยากให้พูดถึงอะไรก็คอมเมนต์เข้ามา ใต้คลิปเราได้นะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะรูปทุกรูปภาพทุกภาพที่เราได้เปิดให้ทุกคนดูขอบคุณเครดิตขอบคุณคนที่ถ่ายแล้วก็ขอบคุณนายแบบ ที่น่ารักของเรานะคะ พ่อและแม่ของเราเฮียและหมวยของเราแล้วก็พี่และน้องของเรา <laughs> จริงมันเป็นคำนี้จริงๆนะทุกคนคือพี่วอก็คือพี่วอหยินก็คือหยินคือหยินก็อายุน้อยกว่าเรา แต่เราก็แบบว่าเรียกพ่อเข้าใจไหม มันเป็นคำนิยามที่แบบว่าไม่มีเหตุผล อืม เพราะว่าเขาอะ มีความอบอุ่นสูงและมีความเป็นผู้นำสูงเราก็เลยเรียกเขาแบบนั้นได้และเขาก็เป็นคนที่ดูแลพี่วอได้อืมแค่นี้ เราอยู่ทีมพี่วอชอบก่อนนะจ๊ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยบ๊ายบายเจอกันใหม่นะชาวหมูยอฝันดีจ้า